สวัสดีครับพี่ป่านาอาที่เข้ามารับชมช่อง หาไปเรื่อย Channel วันนี้ผม พานต้าครับจะพามาหาจับเขียดอีโม่ครับ ครับตัวแรกของเราครับ มันไหวตัวทันเนาะ มันไหวตัวทันครับใช้มือไวกว่าครับ นี่ครับเขียดอีโม่ครับ ตัวสวยๆครับ ใส่ ใส่ไป ครับหากันต่อครับ เขียดทุกวันนี้ก็หายากครับ ด้วยหลายอย่างครับพวกยาพวกอะไรครับ อีกตัวหนึ่งครับตัวเล็ก เล็กจิ๋ว อีกตัวหนึ่งครับ ปึ๊บ เนี่ยได้แล้วครับอีกตัวนึงครับ อีกตัวนึงครับ นี่ครับตัวนึงครับ ปึ๊บ อ่าเสร็จโจรครับ วันนี้ก็ ตั้งเป้าไว้สักโลหนึ่งครับวันนี้ครับ ตัวเล็ก ไม่รู้ว่าจะได้พอโลไหมครับรู้สึกจะหายากนิดหน่อย ครับเจอวันนี้ครับแหล่งน้ำครับหลายตัว ครับตัวนึงครับ เห็นไหมครับนั่งอยู่นะครับ ปาบเข้าให้ อ้าวโอ้ยรอดครับ พื้นไม่เสมอครับ ไม่เนิมเลยวะ ไม่ใช่ดิคางคก ตัวเล็กครับ ตัวเล็กกระโดดไม่ไหวครับจับเอาครับนี่ ทำอีกตัวหนึ่งครับ นั่งนิ่งตึ๊บครับ ปาบเข้าให้เสร็จโจรครับ <coughs> โอ้ยอีกตัวหนึ่งครับ นั่ง ปั๊บ ไม่ไม่กระโดดครับกระโดดครับ ร้อย เราสูบเห็นตัวนั้นตัวนึง ฮึบ เจอเขียดนิ่งครับ นี่กับมือดีครับจับ นิ่งเหลือเกินครับตัวนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ แถวนี้มันชื้นครับเขียดอยู่เยอะครับ ดูอีกตัวหนึ่งครับ <coughs> นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เข้าฟางไปแล้ว เอาหาย หนีไว อีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยหายแล้ว <laughs> ไวจริงๆครับ ฮึบ เรียบร้อย ทางนู้นเพียบเลยครับ เอาหายอีกแล้ว พอเราทิ้งไฟปุ๊บหายเลยครับ ลงรอยตีนวัวหรือเปล่า เจอเขียดไซส์ใหญ่ครับ ได้เป็นตัวท็อปของเขียดเลยครับโอ้โหใหญ่มากครับ เอาหาย กระโดดอีกแล้ว ไวจริงๆครับ ดูความเนียนของกบครับ พี่นานาเห็นไหมครับครับ นี่ครับ ความเนียนของเขาเขาเข้าไปแอบอะไรอยู่ใต้นั้นครับ ไม่เนียนครับไม่เนียนครับ ไม่เนียนเอาซะเลยครับ โอ้ยสวยครับ ครับ ไม่เนียนครับ เราอัปเดตสกอร์ของ หลังจากที่ผมฟาร์มมาสักพักก็ได้เยอะอยู่ครับ ได้เยอะพอสมควรแล้วครับ สรุปสรุปผลงานในวันนี้ครับ นี่ครับ เกือบเต็มขวดครับน่าจะได้อยู่ราวๆครึ่งโลครับ ว่าจะจับว่าจะจับต่ออยู่ครับดูเหมือนว่าแบตใกล้หมดจะหมดแล้วครับ ผมว่าผมชาร์จไว้แต่สงสัยน้องผมมันไปถอดครับ แบตเลยไม่เต็มครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ ทำผลงานครับ ได้อยู่ราวๆครึ่งกิโลครับ นี่ครับผลงานครับ ได้ครึ่งกิโลครับ ถ้าแบตไม่หมดผมว่าจะจับให้มันได้โลหนึ่งครับ เดี๋ยววันหลังชาร์จแบตเต็มๆแล้วมาจับใหม่ครับ ครับขอบคุณเข้ามารับชมคลิปครับผมครับ